วันนี้นะครับพี่จะมาสอนเล่นตัวละครโอไรออนนั่นเองครับผมเดี๋ยวลองไปดู skill กันเลยครับ skill ที่พี่ใช้นะครับจะเป็นส่วนของราชา โจตา และสิ่งที่สำคัญคือห้ามขาดมิเกลเด็ดขาดมิเกลเนี่ยถ้าน้องยิงศัตรูล้มใช่ไหมหนูจะได้ EP นะครับมา200 หน่วย EP ตัวละครเนี้ยสำคัญมากที่สุดเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามันสำคัญยังไง พอเข้ามาในเกมนะครับ จะมีหลอด EP เป็นสีแดงนั่นเองครับ เห็นปะแปลกใจไหมว่าทำไมเลือดพี่เด้ง เออ พี่ลืมบอกนะ พี่เอา skill สัตว์เลี้ยงของน้องแคตตัสมาหรือต้นกระบองเพชรนะ skill นี้จะทำงานคือเราต้องอยู่เฉยๆประมาณ 6 วิ จะฟื้นฟู
EP 10 หน่วย สูงสุดถึง 100
ถ้าน้องๆจะซื้อเห็ดใช่ไหม มันจะหยุดทำงานทันทีนะครับผม มาสังเกตคิวนี้นะครับที่พี่ท็อปเก็บได้ปะเห็นปะหลอดสี EP สีแดงเต็มหลอดใช่ไหมครับ เพราะว่า skill มิเกลทำให้ EP เราเพิ่ม 200 หน่วย แล้วเราสามารถใช้ skill ได้กดยาวๆเลยจังหวะนี้ก็มาดิครับ แต่เลือดเราเนี่ยไม่มีเลยประเด็นอะและตอนนี้นะครับ EP เราลดนะครับ มันต้องใช้ 150 นั่นเองครับผม EP นี้มันจะเต็มหลอด 300 ใช่ไหมครึ่งของครึ่งคือ 150 150 เนี่ยจะสามารถกด skill ได้1ครั้ง แต่ถ้าน้องไม่ถึงนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ skill จะถูกปิดตายนะ จะไม่สามารถกดได้จนกว่าหลอดสีแดงเนี่ยจะครบ 150 ถ้าเราสังหารปุ๊บเนี่ยหลอดสีแดงเต็มปุ๊บเราก็จะได้ EP เราสามารถกดใช้ skill ได้แบบนี้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูตอนนี้นะครับ ถ้าเนี่ยเห็นไหมตอนนี้ EP เราไม่เต็มใช่ไหมจะสังหารตัวนี้ได้เห็นไหม EP เราเพิ่มมาอีก 200 หน่วย เพราะว่า skill มิเกลที่เราเอามานั่นเองครับ ขาดไม่ได้จริงๆครับ ถ้าน้องๆเอามิเกลมาหนูสังหารปุ๊บหนูสามารถกดใช้ skill นี้ได้เพลินๆเลยนะ แต่ต้องสังหารศัตรูให้ล้มก่อนนะครับจังหวะนี้ก็น็อกดาวน์ไปครับ เก็บ3เวอร์ไง แล้วก็แปลงร่างเป็นซอมบี้ ไม่รู้ว่าอันนี้มันคือลูกอะไรลูกถึงแม้มันจะเป็นเอฟเฟกต์สีแดงเราก็ต้องยิงหัวแดงแป๊ดแย่แล้วก็เวอร์ไงเดี๋ยวเข้าหัวไปทีครับน้องเย่สมสมยังเชาอ่ะแม่งตึงจัดแล้วเอ้าชนะเฉย เอาดีๆนะ skill เนี้ยก็คล้ายๆ skill ลิงเลยแหละ เหมือนคล้ายๆกดพุ่มหญ้า แต่เราแค่แปลงเป็นพุ่มหญ้ามาเป็นนี้ได้ เรามันจะมีระยะ cooldown ของมันนะครับ เราไม่สามารถกดที่จะยิงปืนได้นะ มันต้องรอ cooldown มันหมดปุ๊บอย่างนี้เข้าไปชาร์จเห็นไหมปกติพี่ท็อปไม่เล่นลิงเว้ย แล้วมันก็เป็นแบบเนี้ย แล้วพี่ก็ down ไง มันจุกไม่ได้เว้ย คือเราแบบมันจะค้างเป็นลูกแก้วนั้นอะจนแบบกว่าแบบ cooldown มันจะหมดเราสามารถถึงจะยิงได้ เออ อีกอย่างหนึ่งนะครับ skill เนี้ยเวลาใช้อะหนูจะเป็นอมตะนะครับ ไม่มีใครสามารถยิงได้เหมือนกันใช่ปะเราจะแปลงร่างแล้วสามารถดูดเลือดคนระยะ 5 เมตรอะ15 หน่วยหรือ 15 HP นั่นเองครับ เป็นระยะ 3 วิก็เท่ากับ 45 HP เลยนะ ถ้าน้องๆ คนไหนเล่น skill เนี้ยแบบชินชำนาญแล้วพี่ว่าโหดเป็น skill อีกหนึ่งอะที่แบบน่าจับน่าจองมากๆครับ แล้วใครเป็นเหมือนพี่มั่งเวลาเล่นซองอะเล่นซอง1,000 เมตรเงี้ยยิงอะไรก่อนยิงก็ไม่โดน เป็น skill ที่กวนมากอะนึกว่าเป็นลิงอะเห็นไหมเราสามารถดูดได้ปะเลือดเราก็จะเด้งเข้ามานั่นเองครับผมเป็นเวลา 3 วินี่นะและตอนนี้ครับเพื่อโจ๊กเก่งเกินก็อย่างนี้ก็สับไปก็ไม่โดนครับปักปักปักไม่ down ใต้วอปิดทันทีแล้วก็เวอร์จัดอะใต้วอตึงจัดวะไอ้ท็อปตึงจังวะเนี่ยแล้วมันก็หายไปครับไปตรงส่วนตรงด้านเสานี้ปักปักปัก down เป็นร่างเป็นลูกแก้วอสูรกาย <laughs> และจังหวะนี้ก็เก็บไปดิ down และก็ไม่น่าเชื่อนะครับเป็น skill ที่แบบเดี๋ยวจะมีน้องๆถามว่าพี่เอาตัวละครนี้มาจากไหนครับ ตอนนี้นะครับวันนี้นะครับมี login รับตัวละครนั่นเองครับไอโอออนเพียงน้องเล่นแค่ 3 ตา น้องก็ได้รับตัวละครไปนั่นเองครับ อย่าลืมเข้าไปเล่นในเกมกันเยอะๆด้วยนะครับ โอเคครับ skill อันนี้นะครับก็ถือว่าเป็น combo แบบอันนี้ครั้งแรกที่พี่เพิ่งเล่นเหมือนกันก็จัดเซต combo มานี่แหละถ้าน้องๆมี combo ไหนที่แบบน้องๆแนะนำที่เล่นกันแบบตึงๆเงี้ยน้องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอหนึ่งใจนะครับ
ขอทายนะ
ความทรงจำเลวร้ายต่างหาก